มาเลยจ้ะพี่ๆจ๋าใครที่มีปัญหานะคะ รอยฝ้ารอยดำรอยสิวจุดด่างดำคุณพี่กดกลูต้าแบล็กเมจิกไปทานได้เลย ตัวนี้นะคะเป็นกลูต้าเม็ดดำจาก 390 บาทนะคะ เหลือเพียงแค่ 179 บาทเท่านั้นเลยแม่ เหลือแค่ 179 บาทเท่านั้นเลยนะคะจำนวนจำกัดนะจ๊ะพี่ๆจ๋าหมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมแล้วเนาะราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์เลยค่ะ จาก 390 บาท วันนี้เหลือแค่ 179 บาท 1 กระปุกมี 20 แคปซูลคุณพี่กดแล้วก็ชำระเงินได้เลยนะ ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยแม่นะคะ ใครเห็นราคาถูกกว่านี้นะแม่ มาขิงมาอวดได้เลยนะคะ มีพี่ๆบอกว่าโอ้ได้แค่ 169 บาท โอ้โห ได้คูปองลดไปอีก 10%ลดมากปังมากคุณพี่จ๋า ใครที่เคยทานแล้วนะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆฟังได้เลย ตัวนี้ช่วยลดฝ้านะคะลดรอยดำรอยสิวต่างๆ ได้เลยแม่ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนาะ มีกลูต้าถึง 3 ชนิดเลยจ้ะ ตัวนี้งานผิวฉ่ำ glow เลยแม่นะคะ มีสารสกัดจากแอลกลูตาไทโอน แอลซีเทอีน ไกลซีนนะคะ สารสกัดทับทิมเมล็ดองุ่น zinc อะมิโนเนาะช่วยชะลอวัยเลย ทานวันละ 2 แคปซูลเท่านั้นเลยค่ะ รีบกดรีบเก็บได้เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วเห็นราคา 179 บาทแล้ว พี่ๆรีบกดชำระเงินได้เลยนะ ใครเห็นราคาพิเศษแบบนี้แล้วนะคะรีบกดชำระเงินได้เลยนะแม่ เพราะว่าตะกร้า flash sale น้องมีจำนวนจำกัดนะคะ ตอนนี้ตะกร้าฮอตไม่ไหวแล้วจ้ะลูกค้ากดกันมารัวๆเลย โอ้โหแม่แอดมินบอกว่าเหลือไม่ถึง 10 ออเดอร์สุดท้ายแล้วค่ะ รีบเก็บรีบกดได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ชำระเงินใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นเนาะรีบชำระเงินได้เลยแม่ มีคูปองจัดส่งฟรีไหมคะมีค่ะคุณพี่เก็บคูปองซ้ายมือบนได้เลยนะคะ ใครไม่เห็นคูปองพิมพ์มาสอบถามได้เลยนะ วันนี้จาก 390 บาท เหลือแค่ 179 บาทเท่านั้นเลย เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมกลูต้า 3 ชนิดเลยแม่ งานผิวฉ่ำ glow นะคะ มีออร่าผิวสวยผิวสับกันไปเลยแม่นะ ตัวนี้ก็คือช่วยชะลอวัยด้วยนะคะ เพราะว่ามีสารสกัดเมล็ดองุ่นนะคะ zinc อะมิโน สารสกัดทับทิมนะคะ ช่วยชะลอวัยต้านริ้วรอยนะคะ ทานแค่วันละ 2 แคปซูลเท่านั้นเลย เช้า 1 เม็ดเย็น 1 เม็ดนะคะ ก่อนอาหารหรือตอนท้องว่างก็ได้ วันนี้ราคาพิเศษจาก 390 บาท เหลือแค่ 179 บาทเท่านั้นเลยจ้ารีบกดได้เลยนะ ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาเลยแม่ เดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลย ใครจะตุนนะคะ ตุนได้ตุนเลยแม่ 1 กระปุกมี 20 แคปซูล กดไปเลยค่ะ 3 กระปุก 4 กระปุกเนาะแม่เนาะทานกันได้ยาวๆเลยนะคะ ตัวนี้จะได้ผิวออร่า ผิวฉ่ำน้ำอิ่มฉ่ำน้ำอิ่ม glow นะคะ ราคาดีมากๆเลยจาก 390 บาท เหลือ 179 บาทเท่านั้นจ้ะพี่ๆจ๋าจัดส่งฟรีนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ รีบกดชำระเงินได้เลยนะ ตัวนี้จะทำให้ผิวแข็งแรงด้วยนะคะ แม่ไม่ไวต่อแดด เจอแดดแล้วคือไม่แสบไม่แดงไม่เคืองไม่คันนะคะ กดไปทานได้เลย ใครเคยทานแล้วมารีวิวให้เพื่อนๆหน่อยว่าเออเป็นยังไงบ้างมันดีมันจึ้งยังไงนะแม่นะ มาแบบป้ายยาเพื่อนๆได้เลย จาก 390 บาท วันนี้น้องเปิด flash sale ให้เลย ใครที่กดไปเมื่อวาน 390 บาท คุณพี่ไม่ต้องเสียใจ วันเนี้ยตุนได้ตุนเลยน้องเปิด flash sale เฉพาะชั่วโมงนี้เท่านั้นนะ แต่ถ้าตะกร้า flash sale หมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมแล้วค่ะคุณพี่จ๋าวันนี้นะคะ Black Magic กลูต้าเม็ดดำจาก 390 บาท เหลือเพียงแค่ 179 บาทเท่านั้นเลยค่ะคุณพี่ ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลย ตอนนี้ตะกร้า flash sale จะหมดแล้วนะคะ ใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่คุณพี่รีบชำระเงินได้เลยนะ